ป๋อ ณัฐวุฒิอัปเดตอาการล่าสุดหลังเข้าโรงพยาบาลเผยแล้วป่วยเป็นอะไรจากที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวเผยอาการหนักทรุดลงเร็วมากทรมานจนแทบนอนไม่ได้ จนหลายคนห่วงเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ทำเอาหลายคนอดห่วงไม่ได้เมื่อพระเอกหนุ่มป๋อ ณัฐวุฒิได้ออกมาเคลื่อนไหว โพสต์คลิปใน TikTok โป_ณัฐวุฒิในชุดผู้ป่วยของโรงพยาบาลพร้อมแจ้งอาการป่วยว่าผมไม่สบายครับ อาการหนักเอาการทรมานแทบนอนไม่หลับทรุดลงเร็วมากช่วงนี้หายไปไม่ได้ไลฟ์ช่วงเช้าต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับก่อนจะดูแลใคร ก็ต้องดูแลตัวเองก่อนนะป๋อปลาวาฬโดยจากโพสต์ก่อนหน้านี้ทำเอาหลายคนตกใจไม่น้อยและสงสัยว่าป๋อ ณัฐวุฒิป่วยเป็นอะไร ล่าสุดเจ้าตัวได้เคลื่อนไหวอีกครั้งผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับอัปเดตอาการล่าสุด โดยได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าไม่ต้องเถียงกันท่านหมอหลวงบอกว่าข้าติดโควิดแหมข้ารอดมาทุกซีซั่นมารอบนี้เกมจนได้ แถมซีซั่นนี้หนักหน่วงเอาการข้าเจ็บคอเหมือนมีใครเอามีดมากรีดกลืนน้ำลายแทบไม่ได้ ไอโขลกหนักๆแรงแรงเสลดออกมามีสีปนเลือดเลยเสลดมีทุก10 นาทีขากเสลดทั้งคืนแทบไม่ได้นอน ไซนัสดันอักเสบเพิ่มอีกส่งกำลังใจป๋อ ณัฐวุฒิเข้ารบป่วยอาการหนักเจ้าตัวเผยทรุดลงเร็วมาก น้ำมูกเขียวออกตลอดสั่งเมื่อไหร่ออกเมื่อนั้นเลือดมีค่าการอักเสบขึ้นสูง ท่านหมอบอกให้แอดมิดเถอะจะเกรงว่าจะทรุดหนักแค่จะบอกว่างานฉลองช่วงสงกรานต์เป็นสิ่งดี แต่เพื่อนๆที่รักพวกนายยังต้องระวังตัวกันด้วยนะไปเที่ยวกันไปฉลองกันเสร็จ วันไหนเข้าไปไหว้ปู่ย่าตายายอย่าลืมใส่หน้ากากนะครับโควิดยังมีอยู่นะครับ คนติดก็ไม่น้อยเลยทีเดียวผมแค่ห่วงคนเฒ่าคนแก่ที่ไม่รู้เรื่องอะไร จะมาติดโควิดช่วงนี้เพราะงานรดน้ำดำหัวที่งดงามไม่ได้พูดให้ตกใจนะครับด้วยความเคารพ แค่เวลาเจอผู้ใหญ่น้องๆวัยรุ่นใส่หน้ากากไว้หน่อยก็จะเป็นการป้องกันได้ระดับหนึ่งเลยนะด้วยรักแล อาหวังดีสวัสดีครับท่ามกลางชาวเน็ตและคนในวงการบันเทิงร่วมส่งกำลังใจให้หนุ่มป๋อหายป่วยไวๆ